ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ วันนี้เป็นข้อคำถามนะครับที่ท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับในส่วนของการใช้งาน control charge นะครับ อยู่ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานร่วมกับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเหมือนอย่างที่ผมใช้งานอยู่นี้นะหรืออาจจะเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดก็ตามนะครับ ในการใช้งานนะครับจำเป็นไหมว่าเราจะต้องชาร์จนะครับด้วย control charge นี่แล้วให้แบตเตอรี่ของเราเต็มเสียก่อน จึงจะเริ่มใช้งานนะในช่วงกลางวันนั้นสามารถใช้งานได้เลยไหมนะครับ อันนี้ผมก็เปิด อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้นะครับจ่ายให้กับตู้เย็นนะซึ่งทำงานนะครับตลอดเวลานะทำงานตลอดเวลาคำว่าตลอดเวลาก็คือผมจะเปิด standby ไว้เลย ส่วนเครื่อง หรือตู้เย็นนั้นนะครับนะถ้าถึงจังหวะเขาทำงานเขาถึงจะเริ่มทำงานนะครับนะเพราะฉะนั้นการใช้งานนะครับ นะไม่จำเป็นต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ แต่ว่าขอให้มีแรงดันเพียงพอนะครับที่อินเวอร์เตอร์สามารถ run ระบบได้หรือทำงานได้ โดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณต่ำสุดก็ประมาณที่ 10 10.9 หรือ 11 โวลต์นะครับ ก่อนที่เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์มันจะตัดหรือขึ้นอยู่กับอินเวอร์เตอร์ที่เราซื้อหามานะครับว่ามันจะตัดที่เท่าไหร่บางตัวก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือสามารถใช้งาน ไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่ม นะครับนะเพียงแต่ว่าถ้าหากว่า เจ้าตัว control charge นะครับมันไม่มี พัดลมระบายความร้อนเราก็ควรจะติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยจะมีนะครับ ไม่ค่อยจะมีอาจจะเป็นรุ่นโตมากนะครับ เช่น 60 แอมป์100 แอมป์พวกนั้นจะมีพัดลมมาด้วยแต่ ไซส์ประมาณเนี้ย 40-50 แอมป์ลงมาเนี่ยมันจะไม่มีพัดลมเพราะนั้นถ้าเราติดมันก็จะทำให้ระบบโซลาร์เซลล์หรือ control charge ของเราเนี่ย มันอยู่ในระบบของเราได้นานขึ้นนะครับ เพราะว่ามันร้อนจัดเลยนะตามที่ผมใช้งานเพราะผมใช้เต็มเต็มที่เลยนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปหนักใจแล้วก็ไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะครับ สามารถต่อใช้งานได้เป็นปกติเลย ซึ่งต่อเข้ามาใช้งานเนี่ยผมก็ต่อมาจากตัวนี้จะเป็นตัวแยกเฉยๆนะครับ แยกเอาจากแบตเตอรี่มานะครับ อันนี้ก็คือสายแบตเตอรี่ผ่าน circuit breaker แบตเตอรี่นะครับนะ แค่นั้นนะครับนะไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะครับ หากท่าน เป็นระบบเล็กหรือสายมันเส้นเล็กอ่ะก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีตัวแยกอย่างนี้นะครับ สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มใด ๆนะครับ